สาระสำคัญ คำเป็นคำตายจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน โดยคำเป็นจะเป็นคำที่ออกเสียงสระยาว และมีตัวสะกดแม่กน กม กง เกย และแม่เกว แต่คำตายจะออกเสียงสระเสียงสั้น และมีตัวสะกดแม่กก กด และกบ ที่สำคัญเป็นคำเป็นและคำตายจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการผันวรรณยุกต์ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำเป็นคำตายได้ 2. นักเรียนสามารถบอกความแตกต่างของคำเป็นคำตายได้ 3. นักเรียนสามารถแยกได้ระหว่างคำเป็นกับคำตาย คำเป็นคำตายหมายถึง เป็นการจำแนกคำตามลักษณะที่ใช้ระยะเวลาออกเสียงต่างกัน ซึ่งลักษณะดังกล่าวจะทำให้คำที่มีเสียงพยัญชนะต้นเป็นรูปเดียวกัน มีเสียงวรรณยุกต์ต่างกัน คำเป็นได้แก่ คำที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. คำที่มีพยัญชนะผสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกา 2. คำที่พยัญชนะผสมกับสระอำ ไอ ไอ เอา 3. คำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กง กน กม เกย และแม่เกว และต่อไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างคำเป็นกันเลยค่ะ คำตายได้แก่คำที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. คำที่พยัญชนะผสมกับสระเสียงสั้นในแม่กอกา 2. คำที่มีตัวสะกดในแม่กก กบ กด และต่อมานะคะ เราไปดูตัวอย่างคำตายกันเลยค่ะ วิธีพิจารณานะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 3 ข้อค่ะ ต่อมานะคะ วิธีจำคำตาย ท่องว่ากบฏ มีตัวสะกดในมาตราแม่กก กบ กด ผสมด้วยสระเสียงสั้นไม่มีตัวสะกด คำเป็นคำตายถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเมื่อนำมาผันวรรณยุกต์จะยิ่งมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ดังเช่นกรณีของคำว่า คะ ขะ ที่หลายคนมักเขียนผิดกันอยู่บ่อยๆ